วันนี้ผมจะฝากข้อคิดเตือนใจ ให้กับนักร้องทั้งหลายนะครับที่ไปยื่นร้องกรณีคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ผิด กฎหมายเลือกตั้ง บอกว่าคุณพิธาไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสส ซึ่งวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ ตั้ง คณะกรรมการขึ้นสอบสวนเพื่อเอาผิดคุณพิธาตามมาตรา 151 แต่ผมต้องเตือนคณะนักร้องทั้งหลายนะครับ ว่าการปั้นแต่งพยานอันเป็นเท็จ มันจะทำให้พวกท่าน ไปมีจุดจบอยู่ที่คุก มาตรา 143 ของพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญญัติไว้ว่า ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนหรือ ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ ต้องระวางโทษ จำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด5ปี ระวังนะครับ เพราะชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากล ตั้งแต่ที่มีผู้สมัครสส คนหนึ่งไปโพสต์ในวันที่ 24 ว่าหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง มีหุ้นอยู่ใน ITV 42,000 หุ้นให้ไปมอบตัว กับกกต.หลังจากนั้นผู้สมัครคนนี้ก็โอนหุ้น ไปให้ลูกน้องคนสนิท ซึ่งอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับแม้แต่ช่วงหาเสียงก็อยู่ด้วยกัน ไปเป็นเจ้าของหุ้นของตนเองแล้วไปถามในที่ประชุมบริษัท ITV แล้วก็ถามว่า ITV ทำธุรกิจอะไรทำสื่ออยู่หรือไม่ ซึ่ง ประธานในที่ประชุมก็ตอบว่ายังไม่ได้ทำกิจการอะไรเพราะตอนนี้ รอให้คดีความสิ้นสุดแต่ ก็มีมือดีไปบันทึก การประชุมในรายงานการประชุมไม่ตรงกับที่ ประธานในที่ประชุมตอบคำถามของนายภานุวัฒน์ เป็นการบันทึกเพื่อส่อให้เห็นว่า ขณะนี้ ITV ทำธุรกิจสื่ออยู่ และก็มีมือดีอีกครับ ไประบุในงบการเงินและเอาไปส่ง ให้กระทรวงพาณิชย์กรมทะเบียนการค้าเนี่ย ในวันที่ 10 พฤษภาคมก่อนวันเลือกตั้งเพียงแค่ 4 วันบอกว่า ITV เป็นสื่อโทรทัศน์และ เงินที่ทำได้ก็คือจากการโฆษณาและการรับ ผลกำไรจากการลงทุน ท่านทั้งหลายครับ ขบวนการอย่างนี้ประชาชนเขารู้ เพราะเขาไม่ใช่ควายครับประชาชนไม่ใช่ท่าน ไม่สามารถจะให้ใครมาจูงจมูกได้เขารู้ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมันเป็นการสมคบคิดกัน ปั้นแต่งพยานอันเป็นเท็จนอกจากจะถูกลงโทษตามมาตรา 143 ของพระราชบัญญัติเลือกตั้งสสแล้ว ยังจะถูกข้อหาคดีอาญาก็คือผู้ใดปั้นแต่งพยานอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา ต้องติดคุกครับ นี่จึงเตือนเหล่านักร้องทั้งหลายและพยานหลักฐานทั้งพยานเอกสารทั้งพยานบุคคลอันเป็นเท็จ งานนี้พวกท่านมีจุดจบอยู่ที่เดียวครับ ไม่ได้จบที่วัดนะครับแต่จบที่คุก